สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับสิบบนนะครับ หกสิบงวดด้วยกันนะครับนะผมขอใช้ สคริปต์ตัวเดิมหรือว่าเอกสารตัวเดิมนะครับแนวทางตัวเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือนะครับเขียน เพิ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมนะ ดักดับสิบบนห้าสิบ อ่าหกสิบงวดนะนะครับหกสิบงวดไม่ใช่ห้าสิบเก้านะครับผมหกสิบงวดนะครับเราจะรวมวันที่ สิบหกตุลานะครับ ถ้าบวกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็จะเป็นหกสิบเอ็ดนะครับ สถิติตั้งต้นสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รวมทั้งหมด หกสิบงวดนะครับจนถึงวันที่สิบหกตุลานะหกสิบงวดติดต่อกันนะครับติดต่อกันนะครับไม่ใช่รวมนะ เป็นเลขดับหลักสิบบนนะครับตอนนี้จะเหลือเลขที่ยังไม่เคยหลุดอยู่แค่สองสูตรเท่านั้นที่ยังไม่เคยหลุด หกสิบงวดติดต่อกัน นะครับที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับเหลืออีกสองสูตรนอกนั้นจะหลุดหนึ่งครั้งนะครับหลุดหนึ่งครั้ง หลุดหนึ่งครั้งสูตรที่สองหลุดหนึ่งครั้งสูตรที่สาม หนึ่งครั้งสูตรที่สี่ หนึ่งครั้งสูตรที่ห้า หนึ่งครั้งสูตรที่หก หนึ่งครั้งสูตรที่เจ็ดหลุดหนึ่งครั้งมีเจ็ดสูตรนะครับนะและก็อีกสองสูตรที่ผมดอกจันไว้นะครับยังไม่เคยหลุดเลยหกสิบงวดติดต่อกันนะครับแนวทางย้อนหลังสิบหกพฤษภาคมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ ดูเป็น แนวทางว่าบางครั้งนะครับผมสูตรแต่ละสูตรเมื่อบวกกันแล้วหรือว่าบวก บวกลบคูณกันนะครับ บางครั้งจะได้ตัวเลขซ้ำกันนะครับอย่างเช่นเลขแปดนะครับงวดสิบหกพฤษภานะเลขแปดนะครับผมนะ ก็จะมีตัวซ้ำนะครับ มันจะมีตัวซ้ำซึ่ง ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสูตรเราเยอะอยู่นะครับนะแต่ในส่วนของเลขหลุดนะครับก็มีนะอย่างที่บอกก็คือหลุดหนึ่งครั้งห้า ห้าสิบ ห้าสิบเก้างวดนะครับ ดับอยู่นะครับคือทั้งหมดหกสิบงวดห้าสิบเก้างวดดับอยู่นะครับ สังเกตนะครับแต่ละสูตรนะครับให้เรียงลงมาแบบนี้นะแต่ละสูตรจะไม่หลุดติดต่อกันซ้อนกันนะครับนี่จะไม่หลุดซ้อนกันนะ แถวใครแถวมันนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับนี่สูตรไหน นะครับสูตรนี้เห็นไหม หรือว่า เลื่อนเลื่อนให้ดูครับผม นะครับเห็นไหมมันยังไม่หลุด แต่เปอร์เซ็นต์การหลุดนะครับน้อยมากเลยหกสิบงวดหลุดหนึ่งครั้งนะครับมาหลุดอีกงวดนี้นะครับก็น่าเสียดายนะครับหลุดงวดนี้นะครับเห็นเลขเจ็ดออกบ่อยมากครับปีหกสี่เลขเจ็ดออกบ่อยมากนะครับ นะครับ อันนี้เรานับย้อนย้อนไปถึงแค่สิบหกพฤษภานะครับผมนะยังไม่ถึงวันที่ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ นะมาดู สิบหก พฤษภานะครับเนี่ยเลขเจ็ดหนึ่งเลขเจ็ดสองนะครับเนี่ยเลขเจ็ดสาม นะครับเลขเจ็ดสี่ครั้งเลขเจ็ดห้าเลขเจ็ดหกเลขเจ็ดเจ็ดเลขเจ็ดแปดนี่ยังไม่รวมวันที่สิบเจ็ดมกรา ย้อนหลังขึ้นไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับเจ็ดเยอะมากนี่ยังไม่รวมสองตัวล่างด้วยนะเรายังไม่รวมสองตัวล่างด้วยเจ็ดมาเยอะนะครับมาดูแต่นี่เราวิเคราะห์บนเรามาคุยบนนะครับผมคุย หลักสิบบนนะครับมาดูนะครับงวดนี้ก็น่าเสียดายนะครับผมนะ ไม่คิดว่าเจ็ดจะมานะครับมาดูงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมนะมีเลขแปดซ้ำกันนะครับเลขสามซ้ำกันเลขสี่ซ้ำกันนะครับก็จะเป็น เลขดับหลักสิบบนหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับเลขดับมีหกตัวเลยนะครับมีหกตัวหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับก็จะเหลือศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ดอ้าวถูกไหมเนี่ย ศูนย์ สอง ห้า หก อ่าศูนย์ สอง ห้า หกครับผมศูนย์ สอง ห้า หก ตัวเด่นก็จะเป็นศูนย์ สอง ห้า หกนะครับศูนย์ สอง ห้า หก ศูนย์ สอง ห้า หกนะครับให้เน้นไปที่ห้ากับหกนะหลักสิบนะห้าและหกนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ